อุ้ยผมใช้ลูกซองพี่เอง
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ผมเจอคน
ลงได้หมดอะ
เอ้ยพี่ลงไอ้นี่ได้ไหมอ่ะผมที่ผมมาร์กไว้อ่ะ
ตรงไหนวะ อ๋อ เอ้ย โอเคได้ได้ได้อืม
เอามึงแล้วผมห้องน้ำก่อน
โอเคโอเค โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมโฮจุน ทาเคชินะครับวันนี้เป็นยามดึกนะครับผมได้ทำการมาสุ่มเจอเด็กเด็กน้อยเลย สี่ วี สี่ ก็เลยพามา บูในแรงค์สักหน่อยนะครับซึ่งผมก็แรงค์ ไม่โหดไม่โหดเลยแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยลงแรงค์ไง ปกติผมจะเล่นแต่พวกหมาป่าเดียวดายอะไรเงี้ยแบบ
พี่พี่แบกผมจริงปะเนี่ยตอนนี้
สี่ วีสี่ เฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่พูดไม่ได้ว่ะน้อง จะถามว่าพี่โม้อีกเนี่ย
เอ้ยพี่ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ขออีกครั้ง
ชื่อโฮโฮจุนโฮจุน
โฮจุนเหรอ
ใช่ เอ็งชื่ออะไรชื่อคิวปะ
ใช่ครับพี่
โอ้อายุเท่าไหร่นะ
เก้าขวบ
เฮ้ยเก้าขวบนี่ปอะไรปปปสามป่ะ
ครับพี่
เฮ้ย
จริงด้วยปสามเลยครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องมีสาวยังเราอะ
เอ้ยพี่ ตอนนี้พี่พี่อย่ารัดผมนะ
อ่าโอเคได้ได้ได้
เอ้ยพี่ผมเจอคนอ่ะอย่ารัดผมนะ
อ่า
เอ้ยพี่ผมโดนหลังพี่
เอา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 
พี่แบ่งหน่อยดิ พี่ชุบหน่อย
อะไรอ่ะ โอ้โหน้อง
ผมไหลพี่ผมไหลพี่พี่ผมไหล พี่ พี่ผมไหลพี่
โอเคชุบอยู่ชุบอยู่ใจะเย็นใจะเย็น
ผมครับพี่ เอ๊ะพี่ซ้ำไอ้ตัวนั้นยังขอซ้ำได้ปะ
อ่าเชิญเลยเชิญเลย
นี่ไง ยำเอ้าพี่ผมโดน
เฮ้ยเฮ้ย
ผมโดนหลังว่ะ พี่ได้เปล่า เฮ้ย พี่ผมนับถือใจพี่เลยอ่ะ
<laughs> ธรรมดาน้องไม่ต้องชมหรอก
เอ้ยพี่ผมขอเก็บลูกซองได้เปล่า
อ่าได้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 เอาไปเลย เอากระสุนด้วยปะล่ะ
ไหนอะลูก ลูกซองอะมันเก็บไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
ผมเก็บไม่ได้อะ
อ๋อ เอาปะล่ะเดี๋ยวพี่ส่งอ่ะ
ครับพี่ผมครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่กระสุนอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนั่นน่ะเนี่ย
ของอยู่นี่คุณนะ
สามหกเฮ้ยเฮ้ย
อย่าละ อย่ามาอย่ามาไม่ให้มาเว้ย
อ่าอ่าเอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องจาก
อย่ามาอย่ามาอุ้ย เอ็ม สิบหก มาขอแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยจากไหนจากไหน
ไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
ทำไมมันไม่ยิงผมเลย
บอทบอทบอท
มาพี่
โอเคครับตานี้เรามาดูกันนะว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
โอ้ยมีตัวอีกแล้ว แป๊บนึงนะพี่ผมเก็บของเพลินๆเลย
โอเคโอเคเนาะโอเค
มันมาแล้ว เฮ้ยพี่มันเห็นพวกเราอ่ะมันกลัวเราเหรอ
มันเป็นมันน่าจะบอทว่ะน้อง
หนีผมอ่ะพี่ผมขอไปเก็บมันก่อนนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะคงกับพันจังวะ
อันนี้น่าจะคนวะ คงกระพันชาตรีเลยเปล่า
เฮ้ยมีอีกตัวนึง เอ้ยพี่มาหน่อยดิพี่ผมจะตายอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมผมโดนลุมพี่
พี่ก็เจอคนวะ พี่ก็เจอคนนะน้อง
โดนลุมสองอ่ะ มาผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มาตั้งไอ้วอล บอลลูปุ้ม แตกดิ
โอเคโหดเกินหัวหน้า
เจออีกตัวหนึ่งแล้ว มาตั้งไอ้วอลขับไอ้วอล หัวแตกนี่
โหดจังวะ
มันอ่อนพี่ไม่ใช่อะไรหรอก น่าจะบอดแหละมั้งผมก็ไม่รู้
<laughs>
โอ้จะตายจะตายลืมปั๊มยา
ที่นี่มีสลิง
โอ้ย
มีปืนยิงระเบิดด้วย พี่ผมฟาร์มตังค์ให้แล้วนะพี่
โอเค
พี่ว่าผมพูดเยอะวะ
ไม่เยอะไม่เยอะนะ
แต่คนอื่นนะ ก่อนนะผม
โอ้ยพี่น็อกว่ะดาว ระวังนะเฮ้ยเลือดมันเหลือน้อยอยู่น้อยอยู่น้อยอยู่ซ้ำได้อยู่
มันเหลือเท่าไหร่
เหลือน้อยอ่ะพี่ยิงไว้เจ็บอยู่อ่ะยิงโดนยิงหัวไปทีเงี้ย ไม่น่าจะปั๊มแล้วแหละ
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
นะไอวอลพี่นะข้างหน้านั้นมั้งอืมข้างหน้านั่นแหละ อยู่ขวาอยู่ขวา
เอ้า
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
วินนี่ เฮ้ยพี่ปืนผมลอยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวพาโดด
ลงเลยเด้อ
โอเคครับ
หาเพลงก่อนหาเพลงก่อน
เดี๋ยวพี่เล่นตาสุดท้ายแล้วพี่ไปนอนแล้วตาเนี้ย ง่วงนอนแล้วอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่
ปลาเนี้ยขอชนะแค่นั้น
ได้ได้
พี่อย่าลงดิโอ้โหพี่กดลงทำไมอ่ะ โอ้
ตะกี้พี่ประมาทไปไงพี่ประมาทเนี่ย
เกือบตายอ่ะเมื่อกี้
ผิดคาดเล็กน้อย
แป๊บนึงพี่ พี่ผมขึ้นมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนพี่ผมได้ปืนแล้ว
พี่ก็ได้ปืนละ
ไอ้ปืนอินชาร์จปืนอินชาร์จเฮ้ยเจอตัว โอ้ยผมใช้ลูกซองพี่เอง
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ผมเจอคน แต่มันก็ เพิ่งลงเหมือนกัน
อุ้ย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 
เอาพี่ อุ้ยเอาไงดีอะ
พี่พลาดพี่พลาดโทษทีโทษทีน้อง
เอา
อ่ะอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอันนี้จบไวไปหน่อย
โอเค
โอเคโอเค ลงเมืองไหนลงเมืองไหน
ขอนาฬิกามีไหมพี่ขอนาฬิกา
หอนาฬิกาอยู่ตรงไหนอะ
เอาผมอ๋อด่านนี้ไม่มีสนามกอล์ฟก็ได้พี่
สนามกอล์ฟเหรอใช่ปะ ใช่ข้างหน้านี้ปะ
อ่ะเอานี่ก็ได้
โอเคโอเค จัดไปครับ โอเค
ไงผมได้เอเคแล้ว เฮ้ย ไอ้ผมไปกด โดนอันไหนอ่ะมันไม่มี ไอ้ตรงที่โหลดให้อ่ะ
ที่โหลดคืออะไรอะ
เอิม ที่โหลดกระสุนอ่ะ
เอ้าเอ็งต้องกดทีนี่ดิไออะไรวะ ไอ ตรงปืนอะตรงปืนอะเอ็งไม่กดตรงปืนเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
แป๊บหนึ่ง คุ้มผมได้เปล่า
ได้ได้ได้ โอเค
ตัวเล็งไม่ใช่ รีโหลดกระสุนด้วย นี่ไงผมเจอแล้ว นี่ไง
เรียบร้อยเจอแล้ว
เจอแล้ว
โชคดีด้วย
เออผมได้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
โอเค
เออไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหมึกพี่เจอคนเหรอ
เจอบอทเจอบอท
ขอได้เปล่า
เรียบร้อยมันล่วงไปแล้วอะดิ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยมีตัวปะทะกัน
ตรงไหนอะ
เจอ สอง สองตัวพี่
แป๊บแป๊บแป๊บขอ
พี่หมูผมเจอจริง ผมไม่ได้โม้ด้วย ตามผมมาพี่
โอเคโอเค
มันออกแล้ว ออกแล้ว แตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน
ไปไหน ให้ผมช่วยเปล่า
แตกแล้วแตกแล้ว
ตอนตูดผมมาเลย
อุ้ยอุ้ยพี่จะแตกโอ้ยโอ้ยน้อง บอทบอท
เอ้า มันอยู่ไหนอ่ะ
มันเดินหนีไปแล้ว
เนี่ยเจอละ แป๊บนึงนะพี่ใจเย็นก่อนนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่ะมันเก็บ airdrop เสร็จแล้วพี่ไปกับผมหน่อยดิ
ไปเลยไป
ไปไปไป
เฮ้ยกดขึ้นตรงไหนวะเดี๋ยว พี่มันมีกดปุ่มขึ้นนะในคอมอะ
เอ้าพี่เล่นคอมเหรอเนี่ย
เอาเองไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
โอ้ ตายแล้วไม่รู้อีกอะ
ลงเลยดิพี่ พี่ขึ้นอีกคันดึงตามไปได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
กด E ไม่ใช่หรอพี่ ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีขึ้นนะในคอม ปุ่มมันหาย กดไม่ได้ ได้แต่ขับอย่างเดียวอ่ะ
เอาอย่างนี้ พี่ขับเดี๋ยวผมซ้อน เอ้าหาย พี่หายไปไหน อ๋อ ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยคนคนคน น้องจัดเลย
อย่าล้าผมมา
อ่าจัดเลยจัดเลย
เฮ้ย ทำไมผมไม่มีสโคปเฉย
เอา งงเลย
เอ้า ยิงไม่ได้ด้วย เอาแตกแล้วแตกแล้ว เอ้ายังไม่แตกอีก ต้องกดสโคป มันไม่เหมือนพับจีอ่ะดิ
เอ็งเล่น พับจี ด้วยเหรอ
อืม แต่ผมโดนแฮ็กไปแล้วสิ
เฮ้ยเอ็งเล่นโหดปะ
แต่ ฮะ
เอ็งเล่นโหดไหมเล่นโหดไหม พับจี
ก็โหดดี แต่ผมโดนแฮ็กไปแล้ว
อืม
แต่ผมก็โหลดกลับมาได้นะ แต่รหัสผมไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง เกือบแตก
เอ๊ะขอซ้ำดิ มันทำผมไว้เยอะ
เฮ้ยคาตานะนี่หว่าขอแล้วกันนะคาตานะ
เอ้า ตกใจหมด วู้มีปืนใหม่ด้วยแฮะ คาตานะด้วย ขอหน่อยละกัน
ดูรอบวงก่อน
เฮ้ยพี่มีตัว อ๋อ พี่นี่เอง เอาพี่ เฮ้ยพี่หลังขอหน่อยดิ
เอ้า โอเคเดี๋ยวเอาตัวหน้าตัวหน้า
ได้พี่ มันยิงเคาะอะไรผมอ่ะ
หลัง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  โอ้ยคนคน
สองตัวพี่ โอ้ย ตัวหน้า ผมเก็บตัวหน้าให้
โอเค
แตก อุ้ย
น้องน้องน้องระวังระวัง ปั๊มยาก่อนไป รอก่อนเดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งมา
เราอยู่ในวงได้เปรียบกว่า
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเกือบแตก
ลงมาแล้วลงมาแล้ว อุ้ยยิงไม่แตกพี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่ขอดิ แป๊บนึงนะ
ไหวเลย
โอ้ย มันยิงไม่แตกเจาะไอ้วอ
อุ้ย มีสองตัวมีสองตัว
ผมรู้แล้วมีสองตัว เกือบแตกอ่ะเมื่อกี้เกือบแตกอ่ะ เกือบแตกอ่ะ
เฮ้ยไม่แตกได้ไงเฮ้ย
โอ้เบ้า
น้องน้องน้องยิงมันยิงมัน บอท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 
เอ้า เฮ้ยพี่ผมถือปืนไอ้เนี่ย
เออสวย เอาเรื่องจัด เวอร์เกิน